ตัวเองคิดเยอะอะไรเงี้ยเหมือนประมาณแบบว่า เฮ้ย ไหนจะ มานั่งไลฟ์สดไหนจะต้องไปทำงานไหนจะต้องอันนู้นอันนั้นอันนี้ถ้าปนัดรู้สึกแบบเหมือนตัวเองเครียดน่ะปนัดจะกิน น้องแมวบอกค่ะพี่วานพี่คิวเทพบอกว่าพี่สามเครื่องตาลาย ยังเปิดพร้อมกันงงๆ <laughs> ไม่รู้ฟังเครื่องไหนดี อันปนัดขนาดปนัดเปิดสองเครื่องปนัดอันปิดเสียงเลยพี่คิวเทพ นั่ง นั่งกินอย่างเดียว <laughs> พี่วันใช่ทีนี้พอน้องบอลประควรอัน ถ้าลูกปนัดอยู่น่ะเขาจะชอบว่าปนัดน่ะ อะไรแม่ลุกไปลุกมาลุกมาลุกไปแล้วก็กิน ไม่รู้เป็นไรแม่ถ้ารู้สึกเหมือนแม่หงุดหงิดแม่จะกินกินอย่างเดียวดวงพรบอกพ่อน้องบอลดีจ้าพี่คิวเทพบอกพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะ กินกินอย่างเดียวพี่วันก็พ่อน้องบอลสวัสดีค่ะกินอย่างเดียวเดี๋ยวก็ ถ้านั่งนานๆก็ทำงานเราเย็บผ้าเราจะต้องนั่งนานๆบางทีมันรู้สึกเหมือนในใจมันหงุดหงิดน่ะมันเหมือนมันมีอะไรคิดเยอะน่ะเดี๋ยวก็ลุกมาลุกมาก็เปิดที่โต๊ะอะ กิน กินแล้วก็ไปนั่งนั่งเสร็จแล้วก็ สักพักหนึ่งก็เดินออกมากิน ลูกชายบอกแม่กินอะไรของแม่เนี่ยวะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นอ้วน กินแล้วก็นั่งกินแล้วนั่ง ไลฟ์สด6 เดือนน่ะน่าจะ6 เดือนแหละทุกคน6 เดือนเข้าเดือนที่7เนี่ย นั่นแหละคิดดูเหอะ มันมีความเครียดมีความสนุกอะไรสะสมกันมาน่ะ คิดแต่หาของกินใช่ <laughs> ใช่พี่วันแล้วบางช่วงอ่ะ บางช่วงที่ว่ากินกินทำคลิปมั่งเราไม่มีคอนเทนต์น่ะ เราเอามากินทำคลิปมั่งอะไรมั่งอุ้ยขนมจีนน่ะ ขนมจีนน่ะกินแล้วถ้าไม่ออกกำลังกายอ่ะเธอไม่ไปไหนนะเธอจะอยู่กับเรานะเป็นเหมือนกัน ขนมจีนเธอจะอยู่กับเรานะมันเป็นแป้งไง <laughs> ถ้า กินกินอู้ยปนัดบอกว่าเฮ้ย ทำไมพุงมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> เป็นเหมือนกันกินกินวนกินอยู่นั่นแหละ ทีนี้ไม่ค่อยมีคนทักแล้วลูกปนัดไม่อยู่ไงนุ่นกลับมาสิ้นเดือนนู่นน่ะ แล้วแฟนปนัดก็ไม่อยู่ด้วยพ่อใหญ่ก็ไม่อยู่พ่อใหญ่ไปต่างจังหวัดแล้วปนัดอยู่กับสี่ขา <laughs> เพราะว่าอยู่กับสี่ขานั่นแหละเมื่อคืนนอนไม่หลับใช่ไหมตื่นตั้งแต่ตี 2ก็เป็นเลาะบ้านดวงพรเลาะบ้านใครต่อใครน่ะใครที่เปิดไว้น่ะเลาะหมดเลย เสร็จแล้ว ตี 4:30ต้มมาม่ากิน <laughs> กินกาแฟดำเสร็จไม่อยู่ใช่ไหมก็ต้มมาม่ากินต้มมาม่าเสร็จ พอสัก แล้วก็6 โมงกว่าๆใช่ไหมพอน้ำอ้อยลงอ่ะ ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวออกไปซื้อหมูปิ้งข้างนอก <laughs> ดวงพรว่าขอบคุณจ้าป้าณัฐว่า แล้วก็ ไปซื้อหมูปิ้งมากินกะว่าเอาไว้กินกลางวันกับตอนเย็นใช่ไหมซื้อข้าวกล่องมากล่องนึง ไอ้ลูกสี่ขาเนี่ยกินอาหารซองอ่ะแต่ว่าต้องเอาข้าวอ่ะ ใส่หน่อยๆค่ะ ถ้าซื้อในหมู่บ้านอ่ะถุงละ10 บาทใช่ไหมล่ะเราไปซื้อข้างนอกเขาขายถุงละ5 บาท ก็ซื้อมา เผื่อเขาสองถุงตอนเย็นตอนเช้าเผื่อไม่ได้ออกไป คิด ยัง คิดยังปานัด นัด คือนอนดึกแทบบ่นอนแต่หัวเว้นแต่ว่ามันตื่นเช้ามันตื่นแบบว่า พอลุกเข้าห้องน้ำตี 2นะนอนบ่หลับหั้นนะนอนบ่หลับเพราะว่า อันก็คิดนำพ่อใหญ่เราไปบ้านนำคิดนำมันผู้เฒ่าเราอั่น ป่วยนำก็ อยู่ผู้เดียวนำก็เลยแบบ โอ้ยหามันบ่ฮอดดอกทุกคน ป้าณัฐสิลงแล้วแบตเบิดแจ้งเตือนว่าพลังงานน้อยว่าซั่นโอ้ยเหลือ10 นาทีก็บ่ได้ขี้คร้านลากสายไฟเด้ โอเคทุกคนเอาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละเดี๋ยวจอจะดำ ป้าณัฐขอบคุณมากๆนะคะทุกคน มันเตือนว่าพลังงานน้อยป้าณัฐนั้น มันติดโต๊ะนะมันบ่สะดวกอันสายไฟค่ะนะ โอเคทุกคนบ๊ายบายค่ะแบตเบิดแบตเบิด ดีนะนั่งเฝ้าเนี่ยไม่งั้นดับไปเลยนะ ทุกคนป้าณัฐขออนุญาตลงนะ บ๊ายบาย